รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ชุดพิเศษเรื่องเล่าข่าวดีเฉลิมพระบารมีทศมราชันเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รายการของเราในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของโครงการประกวดบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์นะคะซึ่งจัดขึ้นโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน ซึ่งมีการแถลงข่าวเปิดตัวโครงการเป็นปีที่สองไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ค่ะโครงการนี้ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ คนทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นเด็กๆนะคะแล้วก็ระดับชั้นก็หลายระดับชั้นด้วยกันทั้งมัธยมศึกษาอุดมศึกษาหรือเทียบเท่าแล้วก็บุคคลทั่วไปได้ส่งผลงานการแต่งเนื้อเพลงและประกวดการแสดงวงดนตรีเข้ามาในโครงการนี้ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะหลอมรวมจิตใจของคนไทยให้เป็นหนึ่งเดียวผ่านบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์นะคะ และตอนนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากคุณดี้คุณนิติพงษ์ห่อนาคซึ่งมาในฐานะกรรมการและวิทยากรโครงการบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์ค่ะสวัสดีค่ะพี่ดี้
สวัสดีครับ
แหมตื่นเต้นได้เจอ
สวัสดีครับ
ศิลปินในดวงใจ
โอ้แสดงว่าวัยวุฒิได้แล้วนะ
ได้แล้วนะคะ
อ่าอืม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 
ได้แล้วนะคะถ้าเกิดนับจนถึงวันนี้เนี่ยพี่ดี้อยู่ในวงการเพลงมาแล้วกี่ปี
น่าจะมีสามสิบถึงสี่สิบปี
สามสิบถึงสี่สิบปี
ไม่รู้จะนับจากวันไหนไหม
ค่ะ
ก็ประมาณสามสิบห้าปี
ค่ะพี่ดี้สร้างสรรค์ผลงานเพลงมาเยอะมากในหลายรูปแบบด้วยและเป็นทั้งคนเบื้องหน้าเบื้องหลังต่างๆมากมายทั้งร้องเองแต่งเองแต่งให้คนอื่นร้อง
จ้ะ ครับ
จำได้ไหมคะว่าแต่งเพลงมาทั้งหมดกี่เพลง
จำไม่ได้ แต่ว่าถ้ากะประมาณได้ประมาณ ประมาณห้าร้อย
อืม
เอ่อเนื่องจากที่จำได้นี่เพราะว่ามันมีคนจดให้เพราะว่าทาง
ค่ะ
บริษัทที่เขา เอ่อต้องดูแลเรื่องนี้เนี่ยเขาเป็นคนจดให้ส่วนเราเนี่ยจะจำไม่ได้เพราะว่า
อืม
พอวันหนึ่ง มันก็แต่งแต่งเพิ่มอีกเพลงหนึ่งก็จะเป็นอีกตัวเลขแล้ว แล้วมันก็จะจำ เอมันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองสี่ก็เลยไม่ไม่จำ
ส่วนใหญ่เป็นเพลงในแนว จริงๆมันก็คือความรักนะพี่ดี้ใช่ไหม
ก็เป็นเพลง เป็นเพลงตลาดเป็นเพลงป๊อปทั่วไปเป็นเพลงฟังและประโลมโลก ทั่วไป
ค่ะ
นะเป็นเพลงที่ เป็นเพลงที่เอาไว้ใช้สำหรับการฟังเพลงอ่ะ
อืมสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมาก
อ่าเป็นเพลง อ่าฟังแล้วมีอ่าอารมณ์ร่วมความสุข ความเศร้าความเหงาความ มันก็เป็นความเป็นอารมณ์
ค่ะ
อ่าเป็นเป็นสิ่งที่ต้องมีในงานศิลปะ
ค่ะ
แล้วก็ศิลปะสำหรับคนจำนวนมากก็คือพ็อป
ค่ะ
ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นอาชีพแต่ว่าต้องมีอะไรที่ไม่ง่ายแฝงอยู่ด้วยไม่งั้นก็จะเป็นอะไรที่ง่ายๆเกินไปแล้วมันก็ไม่ไม่มีอะไรโดดเด่น
อืม อืม
อืม
เหมือนมีลายเซ็นของตัวเอง
ก็
อยู่ในทุกเพลง
อาจจะว่าอย่างนั้นก็ได้
เช่นคำติดหู ประโยคบางประโยคกระแทกใจหรือโดนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เป็นประโยคที่ทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ <chuckles> จริงจริงจริงเป็นประโยคที่บางทีมันก็เป็นคำที่แบบ เอ๊ะเราก็ใช้ในชีวิตประจำวัน
เอาใช้ใช้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีใครเอามาแต่งเป็นเพลง
จริงด้วยค่ะ
ก็เลยเอามาก็เลยเอามาแต่งซะมันก็เลยเข้าใจง่าย
ค่ะ นิ้งเคยอ่านเจอนะพี่ดี้เขาบอกว่าพี่ดี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนรู้จากพี่ดี้นะ มันจะมีบัญญัติห้าประการ แต่งเพลงแบบคุณนิติพงษ์ห่อนาคเนี่ย แต่งเพลงแบบพี่ดี้เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง
อืม
แต่งเพลงให้ใครร้อง
อ่า
ทำนองเพลง การสร้างเรื่องราว การสื่อสาร แล้วก็ความประทับใจ อย่างแต่งเพลงให้ใครร้องเนี่ย พี่ดี้คือแต่งเพลงพี่ดี้ต้องดูว่าว่าใครจะร้องเพลงนี้ใช่ไหม
ต้อง อ่านั่นคือเป็นต้องบอกก่อนว่าเป็นวิธีส่วนตัวซึ่งซึ่งที่บัญญัติไว้ห้าข้อนี่คือเมื่อสามสิบปีที่แล้วพยายามจะหาคนร่วมงานนะ
อืม
ทีนี้หาคนร่วมงานเราก็ต้องต้องมีการสอนเขาด้วย
อืมค่ะ
เพราะว่าจะได้ไปในทางเดียวกันเราก็ใช้วิธีนี้แต่
อะอย่างพี่ดี้จะแต่งเพลงให้ให้พี่หนุ่ยไมโครกับพี่เบิร์ดธงชัยพี่ดี้พี่ดี้แต่งคนละอย่างเลยใช่ไหม
คน เพราะว่าทุกคนมีบุคลิกแตกต่างกันคือความจริงวิธีการแต่งเพลงมันไม่ได้กำหนดไว้ว่าจะเป็นแบบนี้เท่านั้น
อืม
เราจะดูที่เขาแล้วเป็น tailor-made เป็นเหมือนวัดตัว
อืม
เสื้อผ้าเราวัดตัวสูงต่ำยังไงดำขาวสีอะไรคนร้องเขาก็ต้องเป็นคนที่ต้องร้องออกมาแล้วคนฟังแล้วต้องเชื่อด้วยพอเราทำตัวเขียนลงไปเนี่ยเราต้องนึกว่าเป็นเราเป็นตัวละครเป็นเขาเลยแล้วเขาก็จะร้องออกมาแล้วคนก็จะอินเพราะว่าอะไรเพราะคนที่ร้องออกมาและแสดงออกมานั่นมันมันเหมือน
มันใช่เลย
มันทั้ง มันทั้งได้ฟังเพลงด้วยและมันเหมือนได้ดูละครที่น่าจะอินเข้าไปด้วย
ทำนองเพลง
สมัยที่ทำงานกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จนถึงวันนี้ก็ยังอาจจะเป็นด้วยคือมักจะแต่งทำนองก่อนคำร้องคน
อื
คนแต่งคนแต่งคำร้องมักจะไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเรื่อง
ม ดนตรี
ดนตรีและนักดนตรีเองที่ที่เรียนมาก็ไม่ค่อย
ไม่ถนัดแต่งเพลงแต่งเนื้อ
สนุก ไม่สนุกกับการแต่งเนื้อเพราะนั้นจะต้องมีสองฝ่ายเนี่ยเขามาทำด้วยกันจะมีคนอีกจำนวนมากที่แต่งพร้อมกันก็ได้
อาค่ะ
แต่งด้วยตัวเองทำนองก่อนคำร้องก่อนอะไรมันมันมันไม่ได้มีอะไรที่ฟิกซ์ที่ตายตัว
ค่ะ
แต่สำหรับวิธีที่จะทำงานให้เป็นระบบ ก็ต้อง มีทำนองมาก่อนนักร้องเป็นแบบนี้ทำนองแบบนี้เนี่ยเราจะ ตั้งหลักยังไง
เนื้อเพลงควรจะเป็นยังไง
เพลง เนื้อเพลงมันควรจะไป
ถ้อยคำที่จะหย่อนลงไปตามทำนองเนี้ย
อารมณ์ คือเราต้องฟังอารมณ์อารมณ์ของทำนองให้ให้ออกว่า
ค่ะเออ ค่ะ
สนุก คือแน่นอนถ้าเกิด ดนตรีทำนองสนุกแล้วเราพยายามจะไปใส่ อะไรที่เศร้าๆแบบไม่เข้ากันอะไรอย่างนี้นะ
เออ ค่ะ
หรือทำนองเศร้าแต่ไปใส่เนื้อตลกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือ
อื
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ
ม ค่ะ ข้อที่ สาม การสร้างเรื่องราว อา การสร้างเรื่องราว
อ่า พอเราได้ เรานึกอ่าเรานึกตัวละครออกแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นนักร้องนายคนนี้นายคนนี้นางสาวคนนี้ เรามีทำนองแบบนี้ที่จะเป็นอารมณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้มันเหมือนโครงสร้างแล้ว เราก็ต้องมานั่งว่าเราอยากจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรที่มันเกี่ยวกับสอง เนี่ยสองเรื่องเนี้ยสองข้อแรกเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมานั่งคิดทั้งพล็อตว่ามัน เป็นเรื่องผู้ชายคนนี้เดินไปตรงนั้นแล้วไปเจอสิ่งนั้นแล้วไปเจอสิ่งนั้นแล้วมันจะได้อะไรแล้วเขาจะเสียอะไรจะจากไปใคร
จะจบยังไง
ร้องไห้ยังไงใครหัวเราะยังไงอ่ะ
<laughs> ทีนี้การสื่อสารแล้วเข้าสู่เนื้อแล้ว
อ่าทีนี้
อา
อ่าพอคิดเรื่องราวเสร็จว่า นายกจะไปตลาดไปเจอนางสาวขอเดินอยู่กับนายคอแล้ว ไม่พอใจ เข้าไปปรีชกนายคออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะ
<laughs> ไม่เคยเห็นมีเพลงอย่างงี้ของพี่ดีเลยไม่เคยมีอารมณ์นี้เลย
อันอันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้เอามาจากในข่าวอาชญากรรม
<laughs>
ก็ ต้องมาดูว่า เวลานึกออกเป็นอย่างนั้นแล้วเขียนออกมาเนี่ยมันเป็นเรื่องนั้นหรือเปล่าแต่มันก็มีมันก็มีเยอะแยะมากเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืมค่ะ ๆ
เดิมคิดว่าอย่างเงี้ยพอเขียนออกมาอะไรพาไปกลอนพาไปไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็แล้วก็ดังได้เหมือนกัน
<laughs> ก็มีเออ ได้ ได้เหมือนกัน
แล้วก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ แล้วสุดท้ายต้องจบลงด้วยความประทับใจ
แน่นอนอันนี้คือข้อที่ยากที่สุดแล้วก็ตกม้าตายกันทั้งหมดเวลาตอนที่สอนเรียนกันอยู่กับน้องๆเนี่ย คือก็เขียนมาได้หมดเลย แต่บางคนเขียนออกมาเหมือนเหมือน ข่าวอาชญากรรมเหมือนที่บอกอะคือมันเป็นข่าวมั่งเหมือนอ่านแบบ
<laughs>
เอ้ยอันนี้มันราชกิจจานุเบกษาบอกว่าคือ มันไม่มีอารมณ์มันไม่มี ไม่มีหรือ
จะให้เรารู้สึกยังไง
หรือมันจืดเออหรือมัน
ใช่ไหม <chuckles> เออ
เออเข้าใจเรื่องก็ถูกดีแล้วนี่เออเข้าใจ
อืม แล้วยังไง
แต่มันมันจืดแล้วมันดัดดาด มัน เหมือนกับเพลงทั่วๆไปแล้วฟังแล้วก็ผ่านหูไปทำไมมันไม่มีอะไรให้น่าประทับใจซึ่งตรงนี้มันเป็นื
อ ม
มันเป็นการฝึกฝนและ ทักษะส่วนตัวเหมือนกันหาอะไรที่มันนอกนอก นอกจากกรอบเดิมๆซ้ำๆที่เราฟังมาเยอะๆคำที่ทั่วไปที่มีอยู่ในเพลงอยู่แล้วเราก็ หาเรื่องหรือหา อะไรที่มัน มันออกไปแต่ว่า มันเหมือน
โดน
มันเหมือนมันเหมือนกีฬาเทนนิสเนี่ย
ค่ะ
คือเราต้องตีจนเกือบออกอะแต่ว่าถ้าเกิดตีไปแบบไม่ลงเส้นคือตีไปแบบ play safe เนี่ยข้างโน้นก็ตบกลับ
อืม
เพราะนั้นไอ้นี่ปรัชญาปรัชญาคล้ายๆกันคือว่า ต้องหายตรงนั้นให้ได้ตึ้งน่ะถึงจะได้แต้ม
พี่ดี้เคยแต่งเพลงเร็วที่สุดใช้เวลาเท่าไหร่
ประมาณ ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงได้หนึ่งเพลง
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นด้วยนะ เพราะว่า
คือพอมันพรั่งพรูปุ๊บเนี่ยมันมันไปเลยใช่ไหมคะพี่
ครึ่ง ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งคือเรา เราต้องคิดก่อน
อืม
คือการ แต่งเพลงแบบของพี่นี่คือ
อืม
จะเป็นเหมือน เหมือนการวาดสีน้ำ
อืม
คือต้องเขียนทีเดียวจบ
อืมไม่มาระบายวันละนิดวันละหน่อยไม่ไม่ได้อืมอืมแห้ง
ไม่บาง ไม่ได้สีน้ำนี่ทำไม่ได้สีน้ำมันจะ แห้งในทีเดียว
แห้งและสีเพี้ยนด้วย
หรือเหมือนการปั้นหม้ออ่ะคือคือต้องเสร็จในตอนนั้นไม่งั้นมัน
ค่ะ <chuckles>
มันจะไม่สวย
ค่ะ เราทราบกันดีว่าพี่ดี้แต่งเพลงให้คนร้องโด่งดังมากมายทั่วฟ้าเมืองไทย แต่ว่าพอพูดถึงบทเพลงอย่างหนึ่งซึ่งเฉพาะเจาะจง เราก็อาจจะไม่ค่อยเห็นพี่ดี้แต่งมากนัก ก็คือเพลงเกี่ยวกับสถาบัน เพลงเกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือคนละทางนะพี่ดี้คือเป็นความรักเป็นอะไรต่างๆ เป็นเรื่องเชิงกระแส แต่พอมาเป็นเพลงที่เกี่ยวกับสถาบันเนี่ย พี่ดี้จริงๆแล้วในชีวิตนี่คือแต่งมากี่เพลง
เพลงที่เกี่ยวกับ สถาบันหรือว่า
พระมหากษัตริย์โดยตรงเนี่ย
ทุกครั้งก็จะมี วาระ
อืม
เช่นวาระสมัยที่
สมัยรเก้า
ในหลวงในหลวงรัชกาลที่เก้าครองราชย์ ครองราชย์ครบ ห้าสิบปีตอนนั้นก็จะมีเพลงต้นไม้ของพ่อ
ต้นไม้ของพ่อค่ะ
หรือตอนที่ พระชนมายุเจ็ดสิบสองปีก็จะมีเพลงของขวัญจากก้อนดิน
อ่า
อ่าก็คือ
เป็นวาระมหามงคลของแผ่นดิน
เป็นวาระ มหามงคล อ่าใช่เป็นวาระที่เหมาะ
อืม
เหมาะสมกับ เวลานั้น
อืมอืมอืม
กาลเทศะที่ถูกต้อง ไม่ไม่ไม่เคย นึกจะแต่งก็แต่งอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คืออย่างเพลงที่พี่ดี้กล่าวถึงมาทุกคนก็ร้องติดปาก ได้ยินกันติดหู พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย
อ่า
น้ำตาคลอ
คือเราจะแต่งแบบนั้นไม่ได้ถ้าเราไม่รู้สึกแบบนั้น
อืม
ถ้าเราไม่รู้สึกแบบนั้นเราจะแต่งออกมาแล้วมัน จะหลอก
อืม
แล้วคนก็จะไม่เชื่อและไม่รู้สึกตามแต่เราแต่งแบบที่เรารู้สึก ซึ่งมันเป็น จะว่าเป็นเรื่องง่ายๆก็เป็นเรื่องง่ายๆอ่ะเพราะมันก็เรารู้สึกมันก็เลย ง่าย แต่ว่าเราจะทำไงที่จะเอาความรู้สึกของเรา แบบเหมือนคนพูดตรงๆ
คิดยังไงก็พูดอย่างนั้น
คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นอาจ อาจจะมีวิธีการเปรียบเปรยอะไรบ้าง เพราะว่าอย่างสมัย สมัยเพลงแรกๆเนี่ย ที่เป็นต้องเป็นต้นไม้บ้างต้องเป็นของขวัญอะไรบ้างเนี่ยเพราะว่า เรา รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมที่จะ ไปพูดตรงๆอะไร เราต้องใช้วิธีการเปรียบเปรยให้เห็นภาพ
อืม
มันก็จะ รู้สึกสะเทือนใจได้มากกว่า
ค่ะ มาถึงรัชกาลปัจจุบัน รัชกาลที่ สิบ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ คุณผู้ชมคงจะเคยเห็นมิวสิกวิดีโอได้ชม แล้วก็ได้ฟังเพลงนี้กันไปแล้วนะคะ เป็นเพลงที่พี่ดี้แต่งขึ้นถวายพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบันก็คือเพลงด้วยรักและภักดี
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสดาง และจะพร้ มเคียงข้าง ตลอดไป
จริงๆแล้ว เพลงนี้เนี่ยความตั้งใจหลักๆคือ อยากจะเป็นตัวแทนของ คนไทย
บัลลังก์ซึ่งจะขอให้ครูท่านนี้อธิบายเรื่องราวของการแต่งเพลงเข้าประกวดในโครงการนี้ให้ได้ฟังเป็นเคล็ดลับกันค่ะสักครู่เดียวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์นะคะ พี่ดีค่ะ เขาเชิญเป็นกรรมการและวิทยากรตั้งแต่ปีแรกเลยใช่ไหมคะ เพราะปีนี้เข้าสู่ปีที่สองแล้ว
ใช่ ปีที่สองใช่
ค่ะ
ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว
ค่ะ กฎเกณฑ์กติกาของการประกวดบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์เนี่ยยากไหมคะ
จริงๆแล้วมันไม่น่าจะมีกฎเกณฑ์อะไรหรอกนะ <laughs> นะก็ โอเคกฎเกณฑ์อาจจะเป็น แบ่งเป็น อายุหรือวัยอะไร เอ่อเรียนชั้นไหนชั้นไหนอะไร ก็อีกแบบหนึ่งนะแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยตัวเพลงแล้ว กฎเกณฑ์มัน เขาเขียนได้งั้นบางทีเขาเขียนว่าโอ้การแสดงออกความคิดสร้างสรรค์ทำนองอะไร จริงๆแล้วมันก็ไปอยู่ช่องสุดท้ายอยู่ดี <laughs> คือช่องรวม
อืม
แล้วคือมันคือผสมกันรวมกันแล้วก็เอ้ยประทับใจชอบ
อืม
นั่นแหละจริงๆแล้วมันก็มีตรงนั้น
ค่ะ
ปล่อย ให้เป็นความรู้สึก ที่อยากจะทำ
สื่อสารออกมาจากใจที่ตัวเองอยากจะสื่อ
อ่าด้วยวิถีของตัวเอง
อืม
ด้วยยุคสมัยของตัวเอง
อืม
เอ่ออย่าพยายามไปแต่งให้เก่าอย่าพยายามจะแต่งให้ให้รักชาติอย่าพยายามจะแต่งให้ รัก คือ
ไม่ต้องสอน
เอาความเอาความไม่ต้องสอนเอาความรู้สึกตัวเองแหละที่ว่า
ใช่ไหมพี่ดี ไม่ต้องสอน อืม
รู้สึกยังไง
สื่อสารจากหัวใจของตัวเอง
ใช่
ไม่ใช่จะไปบอกว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มาช่วยกันทำอย่างนั้นเถอะ
ใช่
มาช่วยกันทำอย่างนี้เถอะ
ใช่เออไม่ไม่ต้อง
หรือว่าทำไมเราไม่ทำแบบนั้นมันดูเป็นสอนคนฟังใช่ไหม
เออ มันสอนแล้วมันแล้วมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆมันต้องเป็น กุศโลบายเป็นกลเม็ดหน่อยที่ทำให้
อืมอืม
ให้แบบ มันเหมือนเราดูหนัง สมมติหนังหนังยกตัวอย่างหนังเกาหลีอะไรนะซีรีส์เกาหลีนะ เขาก็น่ารักดูเราก็ดูว่าเขารักกันแต่ว่า เออพระเอกเป็นทหาร
อืม
นางเอกเป็นพยาบาลอะไรอย่างนี้นะ
อืม อืม
พอดูจบแล้ว คือไม่ต้องบอกเลยดูจบแล้วคนดูจะรู้สึกว่า
อินทหารกับพยาบาล <chuckles>
รัก รักทหารอ่า อ่าคือ
ให้คิดเอาเอง
อันนี้ นั่นคือกลเม็ดของการทำงานศิลปะ
เข้าใจแล้วค่ะพี่ดี แต่ทีเนี้ย
เออ
ชื่อโครงการมันอาจจะฟังดู ฟังดูเหมือนยาก ใช่ไหมคะ เช่น
อ่า
เพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์ คือมันดูเป็นคำ มันดูเป็นคำใหญ่อะพี่ดี
อ่า
เออ จริงๆแล้วมันเราสื่อสารยังไงได้บ้าง
ก็ อันนี้ ก็ตั้งชื่อขู่ไปอย่างนั้นนะมั้ง <laughs> คือจริงคือจริงๆแล้วก็ก็ก็ถูกแล้วชื่อ
<laughs>
ชื่อนี้แต่ว่า เอ่อ ถ้า
ไม่ต้องไปเกรงกับคำนี้
เอ่อแต่ถ้ามาปรึกษากันสักหน่อยเนี่ยเราจะหาคำคำใหม่ให้ <laughs> มันก็จะได้มันก็จะได้รีแลกซ์ขึ้นเพราะว่าขนาดมาเป็นกรรมการเองยังแบบเฮ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ย
เกรง <chuckles> ตัวแข็งเลยนะ <chuckles>
<laughs> ซึ่งแต่ว่าโอเคก็เราก็เราก็ไม่สามารถจะจะทำตัวแบบนั้นได้หรอก เราก็เป็นเรานี่แหละ แล้วก็
อืม
ใคร ทำเป็น formal formal อะไรมาเราก็ เราก็แซวเขาจนไม่มีไม่ต้อง formal แล้วคือมัน
ค่ะ
คือเพลงยังไงมันก็ต้องเป็นเพลงอยากจะเป็นแรปอยากจะเป็นฮิปฮอปอยากจะเป็นอะไร แล้วก็ความรู้สึกตัวเองกับ กับชาติ มันอาจจะไม่ใช่หมายถึงชาติใหญ่ก็ได้
อืมๆ
อาจจะบ้านเกิดตัวเอง
อือ
รักบ้านของฉัน
ฮึๆ
มีตรงนี้
อือฮึ
ไอ้นี่
สังคมเล็ก ๆ ของตัวเองก็ได้
คิดถึง ก็ได้
อืม
คือมันจะเกิดความเป็นส่วนรวม รู้สึกว่า
ค่ะ
รักส่วนรวม
อืม
คือการรักส่วนรวมนี่ก็เป็นการรักชาติแล้ว คือไม่จำเป็นต้องจะเป็นตั้งตีโจทย์โอ้เราจะเขียนเพื่อรักชาติยังไงรักศาสนายังไงดีนะรักพระมหากษัตริย์ยังไง แล้วก็ใช้คำเดิมๆเพราะว่าเราจำจากคำเขามาได้ว่าถ้าเวลารักในหลวงก็จะต้องใช้คำที่ สูงๆหน่อยเลยไม่ไม่
อือ ๆ ๆ ค่ะ
และเชื่อว่าถ้าเป็น ด้วยเจตนาที่ดีเนี่ย ด้วยเจตนาที่ดีเนี่ยมันก็จะออกมาดีมัน
มันออกมาดีหมด ค่ะ
ต่อให้พูด คำแบบชาวบ้านที่สุดเนี่ย
อืม
มันก็จะออกมาดี
ไม่ต้องนึกราชาศัพท์เลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
ไม่ต้องนึกภาษายาก ๆคำ
ไม่ต้อง
ยาก ๆสละสลวยเลยนะ
แต่ทำให้รู้สึก
อา
ทำรู้สึกจากตัวเองแล้วก็ทำให้คิดว่าทำให้คน ฟังรู้สึกได้จริงๆแล้วอยากให้ใช้คำว่ามาร่วมสนุกสนานกัน
อืมฮึ ๆ
เพราะในบรรยากาศของการประกวด ที่ ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศที่ เอื้ออาทรยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะ
อะฮะ
คือไม่ได้แข่งกันเอาเป็นเอาตายเพราะยังไงก็ตาม ดนตรีก็คือดนตรีที่ที่ไม่ใช่มีเอาไว้มาแข่งกันไม่ใช่ยกน้ำหนัก ต้องมาเบ่งอะไรนะมันไม่ใช่เออก็ก็ขอให้มีมาอย่างมีความสุขบางทีเนี่ยมาอย่างมีความสุขเนี่ยอาจจะชนะเลิศก็ได้
ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาทิ้งท้ายด้วยข้อคิดและแรงบันดาลใจจากพี่ดี้ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ มาถึงช่วงนี้อยากฟังพี่ดี้ ให้ ข้อคิดแล้วก็แรงบันดาลใจ เอาเรื่องเพลงก่อนนะคะ เพลงดีๆมันช่วยสังคมได้ไหม เพลงที่เรามาแต่งกันแล้วมันสร้างสรรค์เพลงเพื่อสถาบันต่างๆ มันช่วยสถาบันได้ไหม
ถ้ามัน ได้จริงๆเนี่ยมันช่วยได้ เพลง เพลงเป็นศิลปะ อันหนึ่งที่เข้าถึงคนได้ใกล้ชิดที่สุด ในบรรดาศิลปะหลายๆชนิดเพราะว่าเพลงนี้แค่ เอ่อเดินไปซื้อของแล้วเผลอฮัมขึ้นมามันก็เป็นติดอยู่ในหูแล้ว
อืม
นะมันจะอยู่กับ กับคนได้ง่ายที่สุด และมันก็จะมีอิทธิพล
อืม
ได้ในทุก อย่างที่เกิดถ้าเกิดมันสำเร็จขึ้นมาในมุมนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลที่ดีหรือว่าอิทธิพลที่แย่
อืม
เพราะฉะนั้น การทำเพลง มัน ก็จะเกิดขึ้นจากเจตนาก่อน คือเจตนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ่อเพื่อให้ ใครสักคนคิดถึงเรา เพื่อให้ใคร สักคนรู้อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้คือเป็นประเภทเพลงรักเจตนาที่แบบอยากจะให้คนร่าเริงสดใส เต้นรำกัน หรือว่าจะทำให้ เกิดความเกลียดชัง
อืม
มันก็สามารถทำได้
อืม
ด้วยเพลง นะซึ่งในวงเล็บว่าต้องเป็นเพลงที่ คนเอาอะหมายความว่าคือคนเอานี่คือทั้งคน
อืม
ทั้งบวกทั้งลบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็ตาม
คือเป็นเพลงกระแสมีอิทธิพล
นั้นเพลงมีอิทธิพล อ่ามีอิทธิพล พอสมควรทีเดียว
อืม
นะเพราะฉะนั้น เพลงมันก็จะซึมในในอยู่ในทุกวงการไปตั้งแต่เพลงที่ฟังกันทั่วไปเป็นหรือเพลงโฆษณาหรือเพลงรักชาติ
ค่ะ
หรือเพลงประจำพรรค
อืม
หรือเพลง ทุกอย่างมันต้องมีเพลง เพื่อที่จะให้เป็นสัญลักษณ์และการกระตุ้น การกระตุ้น ว่าจะให้เป็นไปตามเจตนาอะไร มีอิทธิพลมากเรื่องเพลง ล้าง
ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ดี้มากๆนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แล้วก็ลึกซึ้งมากๆนะคะ วันนี้ขอบพระคุณพี่ดี้มากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ